ภาพตนเองและครอบครัว สร้างรายได้ให้กับผู้ปลูก เป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจทั้งในครัวเรือนและของประเทศ จากที่คณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษ มีมติเห็นชอบ ร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุข ให้กัญชากัญชงพ้นจากยาเสพติดให้โทษประเภทที่ ห้า เพื่อให้มีการนำกัญชากัญชงไปใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด อย.ได้จัดทำร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงพศขึ้น เพื่อควบคุมการใช้กัญชากัญชงให้เกิดประโยชน์ เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและป้องกันไม่ให้มีการนำไปใช้ในทางที่ผิด ร่างพรบนี้มีสาระสำคัญคือ ห้ามใช้แบบนันทนาการ เว้นแต่ในพื้นที่ที่กำหนด ซึ่งต้องได้รับอนุญาตก่อน และควบคุมไม่ให้มีการใช้กับบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี สตรีมีครรภ์ สตรีให้นมบุตร และบุคคลอื่นใดที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประกาศกำหนด ทั้งนี้ผู้ประกอบวิชาชีพสามารถสั่งจ่ายให้กับคนไข้ของตนได้ และหากจะมีการผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพร ยาอาหาร เครื่องสำอาง เครื่องมือแพทย์ วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน หรือทางสาธารณสุข โดยใช้กัญชากัญชงเป็นวัตถุดิบหรือส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยผลิตภัณฑ์นั้นๆ ซึ่งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลสามารถปลูกกัญชาได้ แต่ต้องมาดำเนินการจดแจ้งหรือขออนุญาตก่อน โดยสามารถทำได้ง่าย การจดแจ้งจะใช้ในกรณีที่มีการปลูกเพื่อใช้ประโยชน์ในครัวเรือน หรือการปลูกเพื่อปรุงยาของผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนไทยประยุกต์ หรือหมอพื้นบ้านตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ซึ่งจดแจ้งได้ภายในจังหวัดนั้นๆ กรณีที่ต้องขออนุญาตก่อน จะใช้ในกรณีที่ผู้ใดประสงค์จะผลิตนำเข้าส่งออกขายโฆษณา ต้องได้รับอนุญาตจากเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา หรือผู้ซึ่งเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา มอบหมายเสียก่อนจึงจะดำเนินการต่อได้ ร่างพรบนี้จะเน้นควบคุมป้องกันไม่ให้มีการนำไปใช้ในทางที่ผิด ในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมให้สามารถนำไปใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และสุขภาพ ประชาชนสามารถปลูกเพื่อนำไปใช้ในการดูแลรักษาตนเองและครอบครัวได้อย่างทั่วถึง เสริมสร้างรายได้ให้ประชาชน นำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆได้ รวมทั้งเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากชี้ช่องรวย